สวัสดีครับ จากเพจเทอร์โบอินเตอร์ระยองนะครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวชุดอินเตอร์ไดเรก อีซูซูไดเรก 2.5 นะครับ ลูกค้ามารับชมกันนะครับ คันนี้ขนาดอินเตอร์จะเป็นขนาด 18 คูณ 12 3 นิ้วครับ ชุดนี้ครับ ลูกค้ามาดูฝั่งเทอร์โบกันก่อนนะครับ ดูงานรวมๆกันนะครับ ชุดนี้คืองานจากทางร้านเราผลิตเองเลยครับ ดูช่องนี้ครับ งานจากทางร้านผลิตเองดูรอยเชื่อมครับ นี่คือคันนี้จะเป็นโบเดิมนะครับ โบเดิมไดเรก 2.5 ครับ ไม่มีติดครับ มาดูช่องนี้ครับ งานจากทางร้าน test ลมรั่วก่อนส่งงานทุกครั้งครับ เรามาดูฝั่งลิ้นผีเสื้อครับ ฝั่งลิ้นผีเสื้อก็จะขนาดท่อ 2.5 ครับ มีแบรนด์โลโก้จากทางร้านมีเบอร์โทรด้วยครับ สินค้ามีปัญหาโทรแจ้งได้ตลอด ดูครับ แบตเตอรี่ห่างครับไม่ติดครับ รถก็จะเป็น ทรงกำลังสวยครับ ดูรวมๆนี่ครับ มาติดตั้งกันหน้าร้านครับ ชุดนี้วันนี้ ชุดนี้ทางร้านมี บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ